สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ 2 อีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น power amp 2,000 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์ กล่อง 4 นิ้ว สูง 4 นิ้ว ลึก 20 นิ้วนะครับ สภาพภายนอกก็ดูดีใช้ได้นะครับ สภาพภายนอกดูดีใช้ได้ ก็มีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานมีการเก็บสีเก็บรอยบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปขับพวก 18 นิ้ว ไว้ 4 นิ้วข้างละ2ดอกกำลังพอดีพอดีนะครับ ไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ พวก 15 นิ้วก็ได้นะครับ 15 นิ้วทั่วไปข้างละ3สบายเลยนะครับ หรือจะเอาไปขับกลางแหลมก็ข้างละ2ถึง3ได้นะครับ สบายๆนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีเป็น jack phone นะครับ jack phone แบบนี้ แล้วก็มี XLR จะเป็น3ขานะครับ แล้วก็ที่ต่อสายแบบหมุนที่ต่อสาย speakon นะครับ มีครบหมด ตามนี้นะครับ ฟิวส์ก็มี3ตัว ไฟบ้าน1ลำโพง2นะครับ สภาพก็ยังพอดูได้อยู่นะครับ ใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ turn เอาตัวแรงกว่านี้ไปนะครับ turn เอา 3,000 ไป โอเคนะครับ ตัวนี้ราคา 7,200 บาทรวมส่งนะครับ 7,200 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาที่ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีหรือ Facebook Fanpage Chonlatee sound ก็ได้นะครับ โอเคตามนี้
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and kicking me out. Got my head spinning, looking back on you. What's going on in that beautiful mouth? I'm in your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, I'm breathing fine. You're crazy now.
ครับตามนี้เลยนะครับใช้งานได้ดีปกตินะครับ ตัวนี้ก็ 2,000 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์ราคา 7,200 บาทรวมส่งนะครับ 7,200 รวมส่งทั่วไทยนะครับ ตัวนี้ก็กล่อง 4 นิ้ว กล่อง 4 นิ้วลึก 20 นิ้วนะครับ สภาพสวยพอใช้ได้นะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ มีเก็บสีบ้างแล้วนะครับ โอเค ตามนี้ใครสนใจก็สนใจมาทักมาที่ Facebook เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือ Facebook Chonlatee sound ก็ได้